กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเราเห็นคอกซิ่งตอนเดียวกันมาเยอะแล้วในช่องของเซลล์ต้น วันนี้มาดูแคปบ้างนะฮะจะบอกว่าแคปปัจจุบันนะฮะคุณผู้ชมทำคอกซิ่งนี่ถือว่าตอบโจทย์เลยนะเพราะว่า เขามีเครื่อง สามพัน มาให้เราเลือกแล้วฉะนั้นนะฮะในเรื่องของกำลังเนี่ย จะซื้อแคปหรือซื้อตอนเดียวถ้าท่านซื้อเครื่อง สามพัน กำลังในการบรรทุกกำลังเครื่องยนต์น่ะ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับแต่การบรรทุกการใส่เนี่ยตอนเดียวอาจจะได้เปรียบกันหน่อยเพราะกระบะมีขนาดที่ใหญ่และยาวกว่า นะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสำหรับสเต็ป แคปคอกซิ่งเทาแลมโบนะฮะที่เซลต้นทำคันนี้ทำสเต็ปอะไรลงไปมันจะเหมือนตอนเดียวไหมมันจะเผื่อห้าตันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับ เทาแลมโบนะฮะคุณผู้ชม ราคารถเปล่าๆเนี่ยหกแสนสามหมื่นสามพันถ้าบวกสีเทาแลมโบหรือสีบรอนซ์เงินก็บวกเข้าไปอีก เจ็ดพัน ก็จะเป็น หกแสนสี่หมื่น บาทนะครับไม่รวมอุปกรณ์นะ สวยไหมฮะ อันนี้ทำคอกแบบแคปเปิดได้นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมนะฮะนั่งสบายจอดนอนได้นะแบบนี้เพราะเบาะเอนได้เต็มที่เลย นะครับมาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกัน อันดับแรกเลยด้านหน้าของรถแคปคันนี้นะครับก็จะคล้ายๆตอนเดียวอาจถ้ามองแค่มุมนี้นะ ผมว่าทุกท่านบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นตอนเดียวเลยก็ว่าได้ ไฟหน้า multi-reflector ครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างกระจังหน้านะครับ ด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีเทานะครับ ตัวล้อแม็กนะครับคันนี้ใช้เป็นแม็กขอบสิบแปดยางเบอร์สอง สาม ห้า ห้าสิบขอบสิบแปด นะครับเป็นแม็กเวล ก้านดำขอบเงินแม็กหกก้านนะครับใส่ปลอกกันสารเรียบร้อยน็อตฝาครอบดิสสีน้ำเงินจุ๊บลมสีน้ำเงิน นะครับโหลดใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงมานะฮะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้ นะก็ความห่างก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างโลโก้ Space Cab นะครับแน่นอนครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งของเกรดตัว S นะฮะที่จะมีเครื่อง สามพัน เพราะว่า เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่มีสีนี้นะครับเกียร์ออโต้ไม่มีสีนี้จะต้องเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน เท่านั้นที่จะมีสีนี้ คอกคันนี้นะครับเป็นคอกเหล็กแซมเลดดูนะฮะคุณผู้ชม โครงสร้างนะครับหลักที่เป็นการรับน้ำหนักรับแรงบิดอัด ใช้เป็นตัวแป๊บประปานะครับเกลียวน้ำเงิน นี่ตรงนี้นะฮะที่จะใช้เป็นการรับน้ำหนักนะครับก็ใช้เป็นแป๊บประปาเหมือนกัน แต่ส่วนที่เป็นลวดลายที่โชว์ความสวยงามของเจ้าตัวคอกที่ทำให้รถดูสวยงามมากขึ้น นะครับใช้เป็นเลสนะครับ นี่มีการทา เก็บสีนะครับรอยเชื่อมต่างๆป้องกันสนิม นะเรียบร้อยหมด ลวดลายก็ประมาณนี้เลยข้อแคปนะครับวิธีการสั่งจะบอกนิดนึงนะฮะ ข้อแคปตัวนี้นะครับเป็นข้อแคปที่เปิดแคปได้ โดยไม่ติด เปิดแคปได้โดยไม่ติดนะฮะแต่ถ้าบางท่านบอกว่าผมอยากค้ำเพื่อให้หัวคอกเนี่ย มีแรงค้ำทำให้ไม่แบบว่าไม่งอลงมาง่ายนะครับก็อาจจะต้องเป็น ตรงนี้ครับคอกที่จะสานต่อมาแบบนี้แล้วหักขึ้นไป นะครับมันก็ได้ช่วยค้ำในเรื่องของการรับน้ำหนักได้ดีขึ้นไปอีก นะครับนี่แต่แคปจะเปิดไม่ได้ แคปจะเปิดไม่ได้หรือบางท่านบอกว่า ผมเอาคอกแบบนี้แหละนะครับสานขึ้นไปอีกนะแล้วก็ใส่กระบองอีกได้ไหมได้เราทำได้หมดนะครับแต่ถ้าท่านคิดว่าของที่ท่านใส่ไม่ได้เทิร์นหัวคอกเยอะนะครับไม่ได้รับน้ำหนัก เยอะในการที่จะใส่ของนะครับแบบนี้นะครับจะใช้งานได้ครอบคลุม นะครับเพราะแคปเปิดได้นะครับฉะนั้นในเรื่องของการขึ้นลงก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิม นะครับ ตัวล้อครับนี่ แม็คLenso นะครับ ใจแอนนะครับ ลายเดียวกับแม็กด้านหน้านะครับก้านดำขอบเงา ยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับมิชลินสอง สอง ห้า เจ็ด ห้าขอบสิบห้า ดามกระบะเรียบร้อยนะครับดามกระบะล่างอันนี้ นะครับแต่ดามกระบะบนเราก็ดามให้นะครับแต่อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า เจ้าตัวกระบะ liner มันปิดไปหมดแล้วแต่จริงๆเราดามให้ทั้งบนทั้งล่าง เพลาที่ใช้สำหรับคันนี้นะครับเป็นยี่ห้อโปร ลูกปืนใหญ่ เอ บี เอส หัวเพลาสั่งทำสีได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีที่เราเห็นบ่อยๆเนาะของสำนักโปรนะฮะลูกค้าก็อยากได้โทนสีน้ำเงินฉะนั้นนี่คันนี้ก็เลยจะออกมาเป็น วัสดุตกแต่งสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะฮะสำหรับเจ้าคันนี้ หูแหนบหน้าครับคันนี้ย้าย นี่ฮะย้ายหูแหนบหน้าเพื่อให้รถเข้าทรงมากยิ่งขึ้นในการขับขี่จะไม่ค่อยล่อนนะครับ ถ้าถามความรู้สึกผมระหว่างย้ายกับไม่ย้ายผมว่าย้ายขับดีกว่า นะครับอาการล่อนไม่ค่อยมี นี่ฮะ โช้คตรงหนึ่งคู่ไขว้หนึ่งคู่นะครับเป็นโช้ค Profender แหนบนะครับใช้เป็นยี่สิบมิลข้างละห้าตัว ตรงเตงเดิม นะครับ สกีมีให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดแหนบนะครับ แบบนี้นะฮะรับน้ำหนักได้ห้าตันแน่นอนครับคุณผู้ชม นะก็อยู่ที่ท่านจะไปบรรทุกแล้วถือว่าการทำเผื่อก็ถือว่าโอเคนะครับเผื่อวันนึงแบกมากแบกน้อยนะครับก็แล้วแต่ก็วิ่งได้เอออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนิดนึง คันนี้ตรงเตงเดิมเห็นไหมฮะ ระยะระหว่างตรงเตงนะครับชุดแหนบเดิมที่เป็นแหนบให้ตัว กับแหนบบรรทุกจะมีระยะห่างประมาณสองนิ้วฉะนั้นถ้าขี่เดิมๆเนี่ย อารมณ์ความนุ่มนวลเนี่ย ยังคงอยู่นะจะไม่ได้กระด้างไปเลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าแบบนี้นะก็ถือว่าอย่างวันนี้ลูกค้าเจ้าของรถคันนี้นะครับ อยู่จังหวัดนครพนม นะครับ ขับรถกลับก็เป็นรถเปล่าก็ถือว่า กำลังดีนุ่มนวลนะครับไม่ได้กระด้างเพราะว่า แหนบมันไม่ได้พิงกับแหนบบรรทุกไปเลยซะทีเดียว เหล็กสับท้ายนะฮะมีทั้งหมดสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แน่นอนครับแซมเลสเหมือนเดิม ลวดลายเป็นเลสนะครับส่วนตัวตัวนี้ ที่เป็นตัวรับแรงบีบตัวเสียบนะครับใช้เป็นแป๊บประปาเพื่อความแข็งแรง ฉากท้ายเหล็กแซมเลสนะครับ นี่กรช่วยบีบ นะครับล็อกตัวกระบะนะครับเป็น เลสมาให้นะครับมีโซ่คล้องมาให้ นะครับเพื่อความแข็งแรง นะครับเรียบร้อยหมด สวยงามนะฮะสำหรับแคปเราก็ทำได้หมดนะฮะคุณผู้ชม นี่ภายในนะครับ ครบคันกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power เครื่องเล่น ซี ดี นะฮะระบบแอร์ปุ่มหมุน นะครับเรียบร้อยหมดแคปนะครับภายใน ใส่เบาะแคปเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมส่งมอบ นะครับถ้าท่านใดนะอย่างที่ผมบอกซื้อแคปไปเนี่ยข้อได้เปรียบนะฮะ จอดปั๊มครับ ปรับนอนได้ ซึ่งตอนเดียวปรับไม่ได้ขนาดนี้นะฮะแต่ในเรื่องของการบรรทุกอาจจะเสียในเรื่องของ อ่าความกว้างเออความยาวของกระบะไปหน่อยนะครับอาจจะใส่ของได้น้อยกว่าตอนเดียว ก็อยู่ที่ท่านเลือกใช้เอาแล้วแหละว่าอยากได้เป็นแคปหรือตอนเดียว นะครับนี่ สวยงามนะครับพร้อมวิ่งงานนะครับ จบๆนะครับคือต้องบอกว่าแคปหรือตอนเดียวอ่ะถ้าจะบรรทุก สี่ห้า ตันเราทำสเต็ปเดียวกันหมด อยู่ที่ท่านเลือกแล้วแหละว่าจะเอาแคปหรือตอนเดียวเนาะ สามสีที่มีให้เลือกขาวบรอนซ์เงินเทาแลมโบ ช่วงล่างลายล้อแม็กนะครับคุยกันได้เลือกสเปคได้ คอกนะครับมาคุยกันได้ว่าจะเอาแบบไหนจะเอาแบบว่ามีตัวค้ำตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วเปิดแคปไม่ได้ทำได้หมดจะใส่กระบองกี่เส้นสองเส้นสามเส้นนะครับมาคุยกันได้สั่งได้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ